สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลัฏฐ์ชี้ชัดทุกเรื่อง วันนี้จะมาสื่อทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัส คำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใด ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม ควรจะต้องรับฟังทั้งลัคนาแล้วก็ราศี โดยการเน้นฟังไปที่ลัคนาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มาฟังเพิ่มเติมในเรื่องของราศีเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญสิ่งไหนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสื่อผ่านไพ่สื่อผ่านอาจารย์มาบอกนะว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตเรา ก็อย่าลืมน้อมรับพลังงานดีๆเหล่านั้นไว้ด้วย สิ่งไหนที่ท่านเตือนนะผ่านอาจารย์มา ก็ขอให้พวกเราเนี่ยมีสติในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจยั้งคิดนะทำอย่างระมัดระวังนะสิ่งต่างๆก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แค่เพียงเล็กน้อย หรือบางคนที่มีสติมากพอก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมถุนทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตา คำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายเฉพาะช่วงเดือนกุมภาเท่านั้น เรามารับดูรับฟังกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อจังหวะชีวิตแนวโน้มเรื่องราวต่างๆผ่านไพ่มาบอกอะไรกับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมถุนกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ทรัพย์สินเงินทองกันก่อน ในระยะนี้นะหน้าไพ่สื่อขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นความสำเร็จที่ไม่ได้มาโดยง่ายนะเป็นความสำเร็จที่มาจากความพยายาม แต่เป็นความสำเร็จที่คุ้มค่านะจะมีโอกาสได้มา สิ่งที่เราทุ่มเท สิ่งที่เราพยายามในระยะนี้มีแนวโน้มที่ดีที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการคุยการเจรจาการเอ่ยปากร้องขอนะแนวโน้มภาพโดยรวมเนี่ยดี ถึงจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคนะก็เป็นช่วงจังหวะที่ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าไพ่ชุดนี้สื่อความหมายขึ้นมาในลักษณะของคนที่ต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะต้องเต็มที่กับชีวิตแล้วถึงจะดี นั่นก็หมายความว่าถ้าใครเอาแต่จินตนาการมีความฝันลมๆแล้งๆคิดแล้วไม่ทำนะเก็บไว้ในความทรงจำอย่างเดียวนะลักษณะแบบนี้ต่อให้ดวงดีจังหวะดีก็ไม่สามารถที่จะไขว่คว้าไว้ได้ ภาพโดยรวมของไพ่ชุดนี้นะอาจารย์ก็อยากจะบอกแนวทางแล้วก็ให้ไว้เป็นกำลังใจเลยว่าทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าด้วยความสำเร็จแล้วก็ด้วยจังหวะของดวงชะตามันค่อนข้างเอื้อกันนะก็จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน เรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินอสังหายวดยานพาหนะต่างๆในระยะนี้ก็เป็นแนวโน้มเนาะในเรื่องของการจะซื้อจะขายอาจารย์มองว่าจากไพ่ชุดนี้นะจะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะประสบความสำเร็จ แต่เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากบริวารจากคนใกล้ชิดนั่นก็หมายความว่าในระยะนี้ถ้าเป็นไปได้เจ้าชะตาเนี่ยห้ามสร้างศัตรูเด็ดขาดนะหรือใครที่เคยมีปัญหาการในระยะนี้ก็มีโอกาสก็พยายามนะปรับความเข้าใจกัน เพราะหน้าไพ่ชุดนี้นะจะสื่อขึ้นมาเตือนในแง่มุมของความขัดแย้งในแง่มุมของความเครียดความวิตกกังวลความระแวดระวังสิ่งต่างๆหรือบางคนอาจจะระแวงมากเกินไปนะมันจะมีอารมณ์ที่มันค้างคาอยู่เป็นรังสีที่สื่อออกมาทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีปัญหาติดติดขัดขัดมีเหตุการณ์สะดุดนะแต่ถ้าในระยะนี้เราทำจิตใจให้มันผ่องใสนะโดยการที่เป็นพันธมิตรกับบุคคลรอบตัวคนที่เกี่ยวข้องนะกับสิ่งต่างๆที่เราคาดหวังสิ่งที่รอคอยจะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจากคนใกล้ตัว ทำยังไงก็ได้นะให้เขาพูดถึงเราในแง่มุมที่ดีให้เขาช่วยเหลือเราด้วยความจริงใจหรืออะไรที่มันหนักนิดเบาหน่อยเราก็ช่วยเหลือเขาบ้างให้อภัยเขาไปนะจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยก้าวผ่านจุดที่เป็นปัญหาแล้วประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ได้ในระยะนี้ ส่วนในแง่มุมนะในแง่มุมของญาติมิตรพี่น้องในระยะนี้นะก็จะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ที่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเช่นเราอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากเขานะก็มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือรวมไปถึงเขาก็มีโอกาสที่จะขอความช่วยเหลือจากเราในแง่มุมต่างๆเช่นกัน เป็นไพ่ที่สื่อขึ้นมาในแง่มุมนะแนวโน้มของความใจฟ้างความมีน้ำใจความไม่คิดเล็กคิดน้อยนะก็จะนำพาให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความร่มเย็นเป็นสุขนะกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตในระยะนี้เป็นอย่างดี ค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์กับไพ่ชุดแรกๆที่อาจารย์ได้เกริ่นบอกไปเนาะในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆนะเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็สื่อขึ้นมาในเรื่องของการที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีจิตใจที่ดีมีความเมตตาใจฟ้างนะมีความคิดที่รู้จักเสียสละต่อผู้อื่นแบบ เอ่อฟ้างฝางอะแบบไม่มีประมาณนะอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยเพราะว่า ถ้าเจ้าชะตาเนี่ยวางจิตวางใจได้ดีนะมีความผ่องใสมีความจริงใจมีโอกาสที่จะปฏิบัติกับคนรอบข้างแบบดีๆนะจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้หลายรูปแบบหรือในสถานการณ์ที่ว่ายากก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในแง่มุมที่ดีที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือนะจากบุคคลที่เราเป็นพันธมิตรกับเขาในระยะนี้ ก็ถือว่าเป็นภาพโดยรวมที่อาจารย์อยากจะเน้นย้ำว่าถ้าเราจิตใจดีเรามีเมตตาเรารู้จักเสียสละไม่คิดเล็กคิดน้อยลดความระแวงระวังสิ่งต่างๆลงไปเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างเป็นอย่างดี สำหรับท่านใดที่สนใจจะให้อาจารย์เนี่ยตรวจดวงชะตาให้เป็นการส่วนตัวอย่างละเอียดด้วยวิชาโหราศาสตร์ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำราลัคนาพระรามเดินดงเลขเจ็ดหลักเก้าฐานกราฟชีวิตรวมไปถึงการถามตอบผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสเฉพาะด้าน เพื่อที่เราจะได้ทราบแนวโน้มของดวงชะตาอย่างเจาะจงอย่างเจาะลึก ก็สามารถติดต่ออาจารย์นะผ่านช่องทางใน ไลน์แอดได้ หรือจะเป็นเพจ Facebook ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะเน้นไปที่ ไลน์ แอดซะมากกว่า ส่วนในแง่มุมของบุตรหลานบริวารลูกน้องลูกจ้างนะ ในระยะนี้ก็เป็นแง่มุมที่ดีแต่เป็นลักษณะที่ไม่ได้ดีมากนะ เป็นดีปานกลางก็แล้วกันนะ เป็นลักษณะที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีบุตรหลานบริวารที่เขามีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จหรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในระยะนี้ แต่ก็ยังเป็นความสำเร็จที่ค่อนข้างเหนื่อยนะ อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้อยู่นะ แต่ก็ถือเป็นแนวโน้มที่ดีก็แล้วกันนะ เพราะว่าทำให้บุตรหลานบริวารของเราเนี่ยเขามีกำลังจิตกำลังใจกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น แม้มันจะยังไม่ได้เป็นความสำเร็จหรือว่าเป็นความงอกเงยที่ยิ่งใหญ่ก็ตาม เพราะว่าไพ่ในลักษณะนี้เนาะก็จะสื่อขึ้นมาในแง่มุมของความมั่นคงนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของความมั่นคงที่โดดเด่นที่สุดในเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินต่างๆเนาะก็ยังดูทรงๆ เช่นบางคนอาจจะได้เปลี่ยนงานนะ อาจจะเปลี่ยนงานไปได้งานที่ตำแหน่งดีขึ้น รู้สึกมั่นคงขึ้น แต่การเงินการทองอาจจะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิม หรือบางคน อาจจะมีลูกหลานที่กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศอะไรลักษณะเหล่านี้นะ แต่ก็เป็นในเรื่องของความมั่นคงชื่อเสียงเพียงอย่างเดียวที่โดดเด่น เรื่องอื่นรายละเอียดอื่นๆก็อาจจะต้องรอจังหวะต่อไป เพราะฉะนั้นน้ำหนักของหน้าไพ่ชุดนี้ก็จะสื่อไปในด้านดีเนาะประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันที่เป็นความสำเร็จนะ เพราะว่ายังต้องแบกรับหรือแบ่งรับแบ่งสู้กับการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆกับเรื่องราวที่บุตรหลานบริวารเราต้องปรับเนื้อปรับตัวกว่าจะได้ความสำเร็จที่ยั่งยืนกลับมา หรือเป็นความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิมในหลายๆด้าน ในแง่มุมของปัญหาหรืออุปสรรคบ้างในระยะนี้นะชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะอยู่ในจังหวะที่มีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องวางแผนมีเรื่องต้องตัดสินใจเยอะอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลเกิดขึ้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสมองเรื่องของสายตาเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ให้ระมัดระวังนะบุคคลรอบตัวคนใกล้ชิดคนในสายงานคนที่มีความสัมพันธ์กับเราเขามองเราไม่ค่อยชัดเจนในระยะนี้ให้ระมัดระวังอาจจะถูกจ้องจับผิดถูกใส่ร้ายป้ายสีนะหรืออาจจะถูกมองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยุติธรรมหรือตัดสินใจสิ่งต่างๆมีแนวโน้มที่จะลำเอียงมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมีมาตรฐานมากกว่าหนึ่งมาตรฐาน ทำให้บุคคลรอบตัวคนใกล้ชิดนะเกิดข้อครหาหรือเกิดข้อกังขาเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่ที่ขึ้นมาในชุดนี้เนาะอาจารย์ก็อยากจะให้แนวทางว่าเอ่อเราถ้าคิดจะวางตนวางตัวเป็นคนเถนตรงเป็นคนที่รักความยุติธรรมหรือเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายก็ต้องพยายามนะรักษามาตรฐานของตนเองให้ดีให้มากๆเนาะเพราะว่าในจังหวะนี้ คนเขาจะไม่ได้มามองว่าสิ่งที่เราทำมาสะสมมาเนี่ยมันดีแค่ไหนเพราะว่าเป็นไพ่จุดจังหวะที่ถ้าเราพลาดครั้งหนึ่งมันจะเสียไปหมดเลยที่เราทำดีมานะจะเป็นแนวโน้มประมาณนั้นเลยเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่พวกเราจะต้องระมัดระวังไว้ประมาณนี้ ในแง่มุมของโชคลาภต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภเนาะจากการดิ้นรนจากการพยายามไฟฟ้าทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคิดการจัดการการบริหารการบุกเบิกใดๆก็แล้วแต่ มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไปในทิศทางที่ดี เป็นโชคลาภเนาะที่อาจจะต้องแลกมานะด้วยความเสี่ยงแลกมาด้วยความเหนื่อยยากนะเพราะว่าเป็นสภาวะที่ต้องทำอะไรหลายหลากหลากหลายอย่างนะขอโทษทีทำอะไรที่มันค่อนข้างยุ่งทำอะไรที่มันค่อนข้างเยอะถึงจะประสบความสำเร็จนั่นก็หมายความว่าโชคลาภเราอาจจะไม่ได้มาโดยง่ายซะทีเดียวไม่ใช่ว่าเอ่อปรารถนาสิ่งใดจะได้แบบกิ๊กเงี้ยไม่ได้นะจะต้องเป็นคนที่แบบดิ้นรนทำอะไรที่มากกว่าหนึ่งอย่างทำอะไรหลายๆอย่างในระยะนี้จะส่งผลดีมากๆหรือแม้แต่กระทั่งโชคลาภที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือการที่เราไปรับอาสาคนอื่นเขาใครเขามอบหมายอะไรให้เราในระยะนี้ก็จะมีโอกาสนะที่จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคนที่ไปรับจ้างเป็นนายหน้าเป็นผู้ที่จับเสือมือเปล่าเป็นคนที่ หาเสียงหัวคะแนนอะไรเงี้ยสมมุตินะคือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ความเมตตากับเราเราจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภมาในลักษณะการรับอาสานะก็ถือว่าโดดเด่นพอสมควรเลยในระยะนี้ ส่วนในแง่มุมของการงานการค้าการขายการลงทุนนะสิ่งต่างๆในระยะนี้ก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องมีความรอบคอบให้มากๆในเรื่องของการตบปากรับคำในเรื่องของเอกสารนะเพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากในเรื่องของข้อผิดพลาดหรืออาจจะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะถูกเบียดเบียนถูกโกงถูกทรยศถูกหักหลัง ถูกคนอื่นเขาเอาไปพูดถึงหรือเอาไปวิจารณ์เราในทิศทางที่ไม่ดีมีความเสื่อมเสียเกิดขึ้นมีคนเข้าใจผิด การงานการค้าการขายการลงทุนในระยะนี้มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะเจอสภาวะที่ค่อนข้างอึมครึมนะมีเรื่องยากๆเกิดขึ้นมีปัญหาที่ทำให้หนักอกหนักใจไม่สบายใจ มีโอกาสที่จะถูกเบียดเบียนในหลากหลายรูปแบบ อาจารย์ก็จะขอบอกบุญกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะในเรื่องของการที่จะมาร่วมสร้างร่วมกันบูรณะวัดร้าง วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะแล้วก็มีสภาพที่ผุพังหักพังอย่างยาวนานในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการบูรณะกันไปบางส่วนแล้วแต่ก็ยังขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก ก็ขอบอกบุญนะกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่จะได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกันสร้างเป็นมหาบุญมหากุศลร่วมกันนะเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตานะที่เราจะมีโอกาสทำการที่อาจารย์บอกว่า การทนุบำรุงพระศาสนาในลักษณะนี้หาทำได้ยาก เพราะว่าปัจจุบันนี้วัดวาอารามส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเหมือนกับเป็นการแข่งกันนะในเรื่องของทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ซึ่งบางทีการก่อสร้างในสถานที่ต่างๆก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับรูปแบบในปัจจุบัน เช่นเขาอาจจะยังไม่ได้มีการเสื่อมสภาพอย่างแท้จริงนะแต่ก็อยากจะทำนะอยากจะเรียกร้องอยากจะชักชวนญาติโยมเนี่ยให้มาทำบุญให้มาร่วมสร้าง ซึ่งต่างกับวัดที่อาจารย์ได้พูดถึงเพราะว่าเป็นวัดที่ มีสภาพเสื่อมโทรมอย่างแท้จริง ซึ่งอยู่ในสถานที่นะรกร้าง ขาดการทนุบำรุงรักษามาอย่างยาวนาน จึงขอเน้นย้ำเนาะในแง่มุมตรงนี้ว่าสิ่งที่พวกเราจะมีโอกาสได้มาร่วมกันทำร่วมกันสร้างเป็นมหาบุญมหากุศลนะจะได้เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของดวงชะตาเราด้วยเพื่อจะมาหนุนดวงเสริมดวงนะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์จะลงไว้ให้นะตรง เอ่อเพิ่มเติมนะใต้คลิปรวมไปถึงจะปักหมุดไว้ให้ด้วย เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์เนาะในเรื่องการเจ็บป่วยระยะยาวนะใครที่เจ็บป่วยในระยะนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะพยายามอย่าไปปล่อยปละละเลยนะเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นโรคภัยไข้เจ็บแบบเรื้อรังรวมไปถึงใครที่มีโรคประจำตัวอยู่เป็นโรคเก่าโรคแก่เป็นตั้งแต่เด็กหรือเป็นมาอย่างยาวนานในระยะนี้ก็มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้เจ็บป่วยในลักษณะนั้นอีก แล้วก็ยังจะรวมไปถึงในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มาจากความเครียดมาจากโรคซึมเศร้ามาจากความเก็บกดความไม่สบายใจความทุกข์กายทุกข์ใจความที่เราปล่อยวางไม่ได้ ก็จะมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของกระเพาะอาหารระบบลำไส้ต่างๆนะก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในลักษณะนี้ ส่วนในแง่มุมของคนรักคู่ครองบ้างในระยะนี้หน้าไพ่เนี่ยสื่อขึ้นมาเนาะในเรื่องของปัญหามีอุปสรรคหรือมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันตกลงกันไม่ได้มีโอกาสที่จะมีเหตุกระทบกระทั่งกัน จะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่คิดไม่ค่อยเหมือนกันหรืออาจจะตกลงกันไม่ได้เคลียร์กันไม่เข้าใจหาตรงกลางไม่เจอ ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกลวงถูกเอาเปรียบนะหรืออาจจะ ต้องระมัดระวังสภาวะที่ดีเกินไปซื่อเกินไปนะทุ่มเทมากเกินไปนะก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้ในระยะนี้ อะไรที่เรารู้สึกว่าทำไปแบบสุดโต่งให้ระมัดระวังให้เซฟความรู้สึกตัวเองให้ให้ดีด้วย เพราะจากหน้าไพ่โดยรวมเนาะก็สื่อขึ้นมาในเรื่องของความวุ่นวายนะที่อาจจะมีเกิดขึ้นในชีวิตคู่หรือคนรักคู่ครองของเราทำให้เราหัวหมุนนะมีเรื่องต้องเข้าไปแก้ไขมีปัญหาเกิดขึ้นนะมีเรื่องของความสูญเสียเสียหายเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ด้วย สุดท้ายนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังด้านที่ดี อาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่พวกเราเนี่ยจะต้องระมัดระวังกันก่อน ในระยะนี้เจ้าชะตาเนาะจะต้องระมัดระวังสิ่งที่อาจจะคาดไม่ถึงเหตุการณ์ที่ปุบปับฉับพลันนะ หรือสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่ากำลังเครียดกำลังหงุดหงิด ให้ระมัดระวังดวงจะตกในระยะนี้นะจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น มีความเสื่อมเสียเสียหาย มีเรื่องกระทบกายกระทบใจ มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ตัดสินใจคิดไม่ตกนะ ในหลายแง่มุม ส่วนในด้านที่ดีในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองนะ มาจากความรู้ความสามารถของตนเอง การตัดสินใจนะ การที่เราทำอะไรแบบจริงจังนะ จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับทรัพย์ได้เงินก้อนโตในระยะนี้ จะมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ให้ความเมตตาให้ความอุปถัมภ์เรา โดยเฉพาะเพศหญิงหรือเพศตรงข้าม รวมไปถึงอาจจะมีโอกาสได้รับเรื่องราวดีๆ ข่าวดี จังหวะดีๆเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงในระยะนี้ด้วย เพราะว่าจากหน้าไพ่โดยรวมเนาะก็ถือว่าชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีไพ่ของมหาเทพเนี่ยเกิดขึ้นนะถึงสามชุดเลย จึงเป็นองค์ประกอบโดยรวมนะที่เจ้าชะตามักจะมีความสำเร็จจากเพศตรงข้ามจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตานะสิ่งไหนที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคก็จะมีโอกาสคลี่คลายแก้ไขปัญหาได้ จะมีความสำเร็จมีความมั่นคง รวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนโตในระยะนี้ โอเค อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายโดยย่อไว้ประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะ ที่อุตส่าห์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจคอมเมนต์ด้วยความสุภาพให้กับช่องของอาจารย์ ขอขอบคุณทุกคนมาก อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับ